สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนพบกับครูปุ๊กนะคะ ในเรื่องของ วิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ ซึ่งในตอนนี้นะคะจะเป็นตอนสุดท้ายของเรื่องระบบสุริยะนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะนักเรียนทุกคนจะต้องมาช่วยคุณครูตอบคำถามนะคะ เกี่ยวกับความรู้ในเรื่องของระบบสุริยะนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมกันแล้วนะคะ ไปตอบคำถามกันเลยค่ะ ศูนย์กลางของระบบสุริยะคืออะไรคะนักเรียน ง่ายมากเลยค่ะข้อนี้ นั่นก็คือดวงอาทิตย์นั่นเองนะคะ ที่เป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะค่ะ สุริยะประกอบด้วยดาวเคราะห์ทั้งหมดกี่ดวงคะ ครูคุณครูมั่นใจมากเลยนะคะ ว่านักเรียนตอบได้ทุกคนแน่นอนค่ะ นั่นก็คือแปดดวงนั่นเองค่ะ ดาวเคราะห์หิน ได้แก่ ดาวเคราะห์ไหนบ้างคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือดาวพุธ ศุกร์ โลก อังคารนะคะ ที่เรียกว่าดาวเคราะห์หินนะคะ เพราะว่า ดาวพุธ ดาวศุกร์ โลก และดาวอังคารนะคะ มีส่วนประกอบหลักที่เป็นของแข็งนั่นเองค่ะ ดาวเคราะห์แก๊สนะคะ แน่นอนค่ะ ก็ได้แก่ สี่ ดาวเคราะห์ที่เหลือนะคะ นั่นคือดาวพฤหัส ดาวเสาร์ ยูเรนัส และก็ดาวเนปจูนนะคะ ที่มีแก๊สเป็นองค์ประกอบหลักค่ะ แถบดาวเคราะห์น้อยอยู่ระหว่างดาวอะไรกับดาวอะไร นักเรียนทราบตำแหน่งของดาวเคราะห์น้อยไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ดาวเคราะห์น้อยนะคะ อยู่ในตำแหน่งระหว่างดาวอังคารและดาวพฤหัสนั่นเองค่ะ ข้อต่อไปเลยนะคะ การแบ่งดาวเคราะห์เป็นวงนอกกับวงในเราใช้อะไรเป็นเกณฑ์นะคะ จะมีการแบ่งดาวเคราะห์นะคะ ออกเป็นดาวเคราะห์วงนอกกับดาวเคราะห์วงใน ซึ่งเกณฑ์ที่ใช้นั้นก็คือโลกของเรานั่นเองนะคะ ใช้โลกของเราเป็นเกณฑ์ แล้วดาวเคราะห์วงในล่ะคะ ได้แก่อะไรบ้าง แน่นอนค่ะ เมื่อเราใช้ โลกเป็นเกณฑ์นะคะ ดาวเคราะห์วงในก็คือดาวพุธและดาวศุกร์นั่นเองค่ะ ส่วนดาวเคราะห์วงนอกก็จะเป็น ดาวอังคาร ดาวพฤหัส ดาวเสาร์ ยูเรนัส และก็ดาวเนปจูนค่ะ ถ้าให้เรียงลำดับ ขนาดของดาวเคราะห์จากใหญ่เป็นเล็ก นักเรียนคิดว่า ดาวเคราะห์ดวงไหนคะ ใหญ่ที่สุดค่ะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันตอบนะคะ ว่าดาวเคราะห์ดวงไหนใหญ่ที่สุดแน่นอนค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ คือดาวพฤหัส นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูลำดับลำดับต่อไปด้วยนะคะ เริ่มจากดาวพฤหัสนะคะ ที่เป็นดาวเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุดนะคะ รองลงมาจะเป็นดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส ดาวเนปจูนนะคะ แล้วก็โลกของเรานะคะ มีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่ห้า รองลงมาเป็นอันดับที่หกก็คือดาวศุกร์นะคะ แล้วก็ดาวอังคารและดาวเคราะห์ที่เล็กที่สุดก็คือดาวพุธนั่นเองค่ะ ดาวเคราะห์ดวงใดที่ได้ฉายาว่าเป็นฝาแฝดของโลกเพราะอะไร ดาวเคราะห์ดวงไหนนะ นั่นก็คือดาวศุกร์ค่ะ เพราะว่ามีขนาดใกล้เคียงกับโลกนะคะ ดาวเคราะห์ดวงใดนะคะอยู่ใกล้โลกมากที่สุดนะคะ นั่นก็คืออะไรเอ่ย ระหว่างดาวศุกร์กับดาวอังคารอันไหนใกล้โลกมากกว่ากันคะ จาก จากภาพ ดาวศุกร์นั่นเองค่ะ มีขนาดใกล้โลกมากที่สุดนะคะ มีระยะทางใกล้โลกมากที่สุดนั่นเองค่ะ ดาวเคราะห์ดวงใดร้อนที่สุดในระบบสุริยะจักรวาลนะคะ ถ้าใครดูวิดีโอนะคะ จะตอบได้แน่นอนค่ะ นั่นก็คือดาว ดาวศุกร์นั่นเองนะคะ เพราะว่าดาวศุกร์นะคะ มีการเกิดปรากฏการณ์เรือนกระจกนะคะ ทำให้ดาวศุกร์มีอุณหภูมิที่สูงมากๆ สูงถึงประมาณกี่องศาคะนักเรียน สี่ร้อยเจ็ดสิบ องศานั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ดาวเคราะห์ดวงใดได้ฉายาว่าเป็นเตาไฟแช่แข็งค่ะ นักเรียนคะช่วยกันตอบนะคะ เราเรียนกันมาแล้วนะคะ นั่นก็คือดาว ดาวอะไรคะ ปอขออภัยนะคะ ไม่ใช่นะคะ นั่นก็คือดาว ดาวเคราะห์ดวงใดที่ได้ฉายว่าฉายาว่าเตาไฟแช่แข็งนะคะ นั่นก็คือดาวอะไรคะ นักเรียน ดาวพุธนั่นเองนะคะ ซึ่งมี ซึ่งมีตอนกลางวันนะคะ ที่มีอุณหภูมิสูงถึง สี่ร้อยสามสิบ องศานะคะ แต่ตอนกลางคืนนะคะ มีอุณหภูมิลบหนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ กลางวันกับกลางคืนแตกต่างกันมากนะคะ จึงได้ฉายาว่าเตาไฟแช่แข็งนั่นเองค่ะ ดาวเคราะห์ดวงใดที่ได้ฉายาว่าเทพเจ้าแห่งสงครามนะคะ เมื่อกี้คุณครูเปิดสไลด์เกินไปแล้วนะคะ นั่นก็คือดาวอังคารนั่นเองนะคะ เนื่องจากว่ามีลักษณะเป็นสีแดงนะคะ เพราะว่ามีอะไรอยู่คะ มีส่วนประกอบหลักก็คือสนิมเหล็กนั่นเองนะคะ มากทำให้มีลักษณะเป็นสีแดงนะคะ จำได้กันไหมคะ เอาละค่ะ ดาวเคราะห์ดวงใดหมุนรอบตัวเองเร็วที่สุด ดวงใดคะหมุนรอบตัวเองเร็วที่สุดนั่นก็คือดาวพฤหัสนั่นเองค่ะ ดาวพฤหัสนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ดาวอะไรคะที่มีวงแหวน มีวงแหวนนะคะ จากที่เราเห็นนะจากที่เราเห็นนะคะ นั่นก็คือดาวพฤหัส ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส แล้วก็ดาวเนปจูนนะคะ แต่ที่เราเห็นเด่นๆนะคะ จะเป็นดาวเสาร์แล้วก็ดาวยูเรนัสนะคะ ซึ่งดาวเสาร์เนี่ยจะมีวงแหวนล้อมรอบเนี่ยที่ใหญ่มากๆนะคะ ส่วนดาวอีกสามดวงนะคะ ก็จะมีวงแหวนรอบๆเหมือนกัน แต่ว่ามีลักษณะที่เบาบางมากกว่าดาวเสาร์นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ สำหรับ การเพิ่มเติมความรู้นะคะ ในเรื่องของระบบสุริยะนะคะ หวังว่านักเรียนนะคะจะได้รับความรู้นะคะ แล้วก็หวังนักเรียนจะตั้งใจเรียนกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ต้องขอบอกว่าสวัสดีค่ะ